ใจมือครับสะใจครับพ่อแม่พี่น้องนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตีฮักจุผู้จุคนครับกินตำมาเตดด้วยผมนะครับครับวันนี้อากาศร้อนครับคือจะได้ครับอยากกินตำมาเตดครับตำเองกินเองนะครับมาลุยเลยครับ ใจมือนะครับวันนี้ขอใจมือ เดี๋ยวจ้อนกับมาอยู่ครับจะหีบน้ำกันครับนี่ ใส่มะกอกด้วยนะครับหน้านี่เป็นหน้ามะกอกครับนี่ครับใส่มะกอกมะนาวด้วยครับเอา อืม ใส่ถั่วดินคั่วเห็นน้อยครับ หอมๆถั่วดินครับ มะกอกหวานมะกอกด้วยนะครับ หม้อครับกลิ่นหอนๆนี่นะครับเผ็ดๆส้มๆ หอมถั่วดินเห็นน้อยนะครับหม้อ ใส่หอมขาวนักครับหม้อครับตำมาเต็ดนี่นะครับ อืม ในกลางสุดๆน้ำไก่ หิวน้ำครับ ห้าหอมๆครับ อืม นี่ครับกำใหญ่ๆเลยนะครับ อืม เผ็ดครับ เผ็ดเผ็ดสมๆมาก ถ้าได้ห้าปากก็ดีปันนะครับโม่ครับ สุดยอดครับได้จีนด้วยนะครับได้จีนโม่ด้วยได้น้ำห้าด้วยนะครับ เอาไปต้มมันก่อนนะครับมาใส่หอมครับ เฮ้ย อืม อืม ถั่วมันหวาน เริ่มเผ็ดแล้วครับ เหี่ยออกแล้วนะครับ นี่ครับ อืม ดอละเริ่มเผ็ดครับเริ่มเผ็ด ย่างมาได้นะครับที่นี่ครับ อืมมาทัว ขนาดน้อยครับ ครับนี่จิ้นมะกอกนะครับ นี่กินจิ้นมะกอกนี่เพิ่มความหวานไปหน่อยนะครับ นี่ครับ เพิ่มความหวานไปหน่อยนี่ครับพอแล้วครับ อืม อืม ใจมือครับสะใจครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ครับพี่ครับ เอาครับกำใหญ่ๆจี้เลยนะครับ ใจมือนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอายัดเข้าไปแล้วครับ อืม อืม ได้ถึงน้ำได้ถึงจีนครับ มือจ่วยเข้าไปครับ มือซ้ายมือขวาจ่วยกันครับ ไอ้ ลำครับ สะใจดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมันฮ้อนนะครับอากาศวันนี้ครับเหงื่อแตกมั้งครับ ปากเห็นแตกเลยครับ จำเองกินเองครับแบบสะใจเลยนะครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ตีป้าพ่อแม่พี่น้องมากินตำมาเตดด้วยกันนะครับแกอากาศฮ้อนครับเผ็ดเผ็ดส้มส้ม ใส่มะกอกด้วยนะครับใส่มะนาวด้วยครับน้ำห้าป่ากระเด บด เดจีนไปต้มหอมๆครับมาใส่ครับน้ำจะนัวนัวเลยนะครับ โอ้เหมาะครับวันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุผู้จุคนนะครับที่ติดตามครับชมคลิปของผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แชร์ไปเนอะครับว่าอาหารเมืองเหนือที่ผมได้ยะไป ปรุงอาหารไปแล้วก็ได้กินไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เปิ่นบ่ได้ดูคลิปผมนะครับจะได้ดูคลิปผมด้วยนะครับเอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับว่ากันคลิปใหม่นะครับว่าผมจะ ย่าเมนูอะไรอย่างเรากินอะไรอย่าง นะครับแล้วป้าไปเอาที่ไหนนะครับ ฮักพ่อแม่พี่น้องจุพูดจุคนนะครับขอบคุณครับ